โอเคตำแหน่งต่อไป ปัตตนิ ปัตตนิ ก็คู่ครองคู่สัญญา คู่ผลประโยชน์ คู่สามีภรรยา ที่ สิ่งใดก็แล้วที่อยู่กันแบบระยะยาว นั่นแหละ อยู่นานอ่ะ ก็ โอ้โห เขาก็คิดถึง อ้าวคู่สัญญาเขาก็สามีคุณไงเนี่ยแฟนคุณไงแฟนของคุณนี่ไง ทำไมล่ะคะการละครไม่เกิดผลค่ะ เพราะ เด็กๆหลบไปค่ะเด็กๆกระจอกงกง่อย ไปเล่นที่อื่น ของจริงค่ะเป็นไง เขาก็รักแฟนเขาอะ คิดถึงด้วย ใช่ไหม คนเราใช่บางสิ่งบางอย่างเห็นมันอาจจะหลงใช่ไหมไปชั่วคราวเงี้ย แต่เขาก็รักกันนะแต่บุคคลเนี้ยค่ะถามว่าถ้ากลับมาเขาจะอยู่ด้วยไหมไม่ค่ะ ไม่เคยใช้แฟนร่วมกับใครค่ะ ถึงจะเคยเป็นใช่ไหมไปแล้วไปเลย อย่ากลับมา กลับมาเลยค่ะกลับมาก็โนค่ะไม่เอา เนี่ยแล้วก็คิดถึง เสียดายคิดถึงสิ่งที่ไม่ คือไปแล้ว จากไปแล้ว เพราะว่าสิ่งที่เลือกคิดว่าดีไง แต่ กลับทำให้เขา noise annoy ใช่ป่ะก็คือ มันดูแบบ ไม่เป็นผู้ใหญ่อ่ะคือ แล้วก็ต้องการแค่ผลประโยชน์ มาเพื่อผลประโยชน์แล้วก็ คือดูความเป็นผู้ใหญ่ไม่มีคือความเมตตาไม่มีอ่ะการพูดกันจาอะไรเงี้ย คือสิ่งที่เราทำก็คือแค่ เรื่องผลประโยชน์ แล้วก็ต้องการที่จะ เอาชนะ เขา ไม่ชอบคนแบบนี้ไง แม่พระ จิตใจดี อ่อนโยน เป็นคนเงียบๆไม่พูดไม่จาอยากทำอะไรทำ เขาไม่ชอบไง เขาไม่ชอบผู้หญิงที่แบบ control ไม่เป็นอะไรเงี้ยเขาชอบผู้หญิงที่ control เขาเป็นไงแบบนี้ไง แบบมันจะรู้สึกแบบว่าโอ๊ยอึดอัดดีว่ะแบบ ไปไหนก็แบบโอ้โหน่ารำคาญแบบ โอ้แม่ง โอ้ยนี่ไงเขาก็จะเจอประเภทเดียวกันไง สิ่งที่เขาได้มาก็คือ คนที่คล้ายเขาไง หรืออาจจะแก่เกมกว่าเขาก็ได้ เจนกว่าเขาไง <coughs> ดูเป็นเด็กนะ แต่เจนไง เจนกว่าเขาไง นั่นแหละ เขาคิดว่าสิ่งที่เขาเลือกมาก็คือถูกแล้วไง ดีที่สุดแล้ว แต่ไม่ค่ะ เด็กๆ กระจอก มึงอะกระจอก ไง นั่งคิดถึง คิดมากเครียด คิดถึงบุคคลนี้ ไปแล้วค่ะ เขาไปมีชีวิตของเขาแล้ว การงานของเขา แล้วเขาก็ได้รับพรจากซูส เทพเจ้าซูส ที่เขาเป็นแค่สาวชาวบ้านนะ แต่ว่าเขาเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ทำงานเก่ง แล้วก็เป็นอะ คือเขาได้รับความเมตตาจากซูสไง เขาเป็นคนดีอ่อนน้อมถ่อมตนและมีสติปัญญาเป็นเลิศเนี่ย เขาก็ได้รับพรให้เป็น strength สาวแกร่ง ผู้มีสติปัญญา infinity ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเซนส์อะไรเงี้ย พูดเรื่องเซนส์ไม่ได้เลย โอ้ วันนี้วันโกนไม่น่าละขนลุกทั้งวันเลย ท่านเรียกให้นั่งสมาธิ มัดมือเลย คิดถึง เนี่ย บุคคลเนี่ยเขาก็ยื่นถ้วยให้นะ ไม่มอง สงสัยจะเบื่อแล้วมั้ง ก็ทำไม่เป็นก็แบบนี้แหละ โอ้ เด็กๆ เด็กๆ จะไปเป็นอะไร เธอเอ้ย ชอบเด็กๆ ไง เป็นไงล่ะ เจอประเภทเดียวกัน แล้วก็เจอนิสัยเหมือนกันไง อันนี้ก็เฒ่าทารกใช่ปะ ไอ้แก่นี่ก็เฒ่าทารกใช่ปะ อีนี่ก็ อันนี้ก็เด็กไง ก็นั่นแหละ ก็ยิ่ง นั่นแหละ เข้าใจเนาะ เอา พักก่อน ขอสต็อปคลิปก่อนนะคะ